เพิ่งจะพาพระลงจากเขามาเมื่อวาน จนมืดนะมาถึงวัด ทุ่มหนึ่งนะ คณะแรกนะคณะสองนี่น่าจะ2 ทุ่ม นะ จริงระยะทางเท่าเดิมนะเคยลงมา ไม่เกินเที่ยงนะ งานนี้ช้าไปหมดเพราะ ช้าอยู่คนเดียวนะทำให้ถ่วงคนอื่นไปหมด นะ ได้ทราบว่า คนสุดท้ายจะลง มาถึงข้างล่างประมาณ3 ทุ่มเห็นว่างั้น นะ เที่ยงคืนเลย ลงมาถึงเที่ยงคืน นะมันก็สาหัสหน่อย คงจะเข็ดกันไปจนตายนะ เหตุเป็นเพราะ สังขารไม่เอื้อแล้วอยากไปนะอันนี้เป็นเหตุให้ พรานลูกหาบ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ไปด้วยก็ต้อง เหนื่อยผิดธรรมดาไปเยอะนะ นึกถึง การภาวนาของเราเนี่ยนะ ต่างคนต่างมาต่างคนต่างไป จริงๆเลย นะเพราะว่าถ้าเราพ่วงคนอื่นไปด้วยนี่มันจะกลายเป็นเรื่องที่เป็นภาระ วุ่นวาย นะเดี๋ยวนี้คนยุคนี้เขาคิดกันอย่างนั้น นะเมื่อวานคุยกับ เจ้าทิศ ที่ไปรับไปส่งนะ ว่าคุยกับภรรยาว่า ไม่อยากมีลูกนะ เพราะมีความรู้สึกว่าถ้ามีลูกก็จะมีภาระเพิ่ม นะทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองอยากได้ต้องการก็ไม่ได้เพราะว่า จะต้องทุ่มเทไปให้ลูกทั้งหมดเงี้ยนะ คนเดี๋ยวนี้เขาคิดอย่างนี้กันทั้งนั้นนะ แต่ว่าญาติทางฝ่ายภรรยาก็เร่งเราว่าเมื่อไหร่จะมีลูก แต่งงานกันมา 2-3 ปีแล้วเมื่อไหร่จะมีลูกสักที นะไม่มีลูกไม่ได้นะต้องมีอะไรเงี้ย นะบางคน เจเนอเรชันเก่ากับเจเนอเรชัน ใหม่นี่เขาก็คิดต่างกันละ นะ มันพุทธเจ้าจึงสรรเสริญการ อยู่คนเดียว การไม่คลุกคลีในหมู่คณะอะไรพวกนี้ นะเพราะเป็นเหตุให้เนิ่นช้าทั้งนั้น นะเป็นเหตุให้ต้องห่วงใยวิตกกังวล มันเราจะสังเกตได้ว่าแม้กระทั่งสังขารร่างกายของเราเองก็เป็นภาระนี่ นะยิ่งไปเดินป่า งวดนี้ก็จะเห็นชัดนะ พออายุสังขารมันเริ่มเสื่อม นะก็เริ่มเห็นว่า แข้งขา เป็นภาระไปทั้งหมดตอนนี้นะ จะก้าวจะย่างจะเหยียบอะไรมันเจ็บปวด นะเป็นภาระ นะจะทิ้งมันก็ไม่ได้จะยึดถือจะไปบังคับให้มันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่ได้ นะก็เป็นเหตุให้ ต้องวิตกกังวลต้องห่วงใยต้องดูแลรักษาอะไรไปสารพัด นะ ขาดมันก็ไม่ได้ นะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ นะบัณฑิตทั้งหลายเขา คำนึงถึง นะ ก็หาวิธีการหลีกเลี่ยงกันไปนะถ้าทางฝ่ายของโลกก็ พยายามที่จะต้อง รักษามันให้แข็งแรง นะต้องพาไปออกกำลังกายพามันไปวิ่ง นะหรือไม่ก็หาอาหารเสริมอะไรต่างๆมาช่วย ทำให้สุขภาพร่างกายมันดีขึ้น นะทางฝ่าย พุทธศาสนา หรือ แม้ในฝ่ายลัทธิศาสนาอื่นก็พยายามหาวิธี การหลบเลี่ยงจากทุกขเวทนาทางร่างกาย อย่างเช่นการ ฝึกสมาธิจนได้ฌาน นะพอหลบเข้าไปอยู่ในฌานไปอยู่ในความสงบ นะมันก็ ทุกขเวทนาก็ไม่เกิดขึ้น นะทิ้งความทุกข์ทางด้านร่างกายไปได้อย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ก็หลบเลี่ยง ชั่วคราวก็ยังดีเป็นต้น นะแต่ในฝ่ายของ พุทธศาสนาโดยตรงแล้วเนี่ยนะเราฝึกเพื่อให้ ยอมรับสิ่งที่ร่างกายมันเป็น นะ เพราะมันเกี่ยวเนื่องกันทั้งกายและใจ นะพอกายทุกข์ใจก็ทุกข์ไปด้วย นะพอกายสุขใจก็สุขไปด้วยหรือถ้า ใจสงบกายก็พลอยสงบไปด้วยอย่างนี้เป็นต้น นะมันเกี่ยวโยงกันอยู่ ฝึกจนกระทั่งว่า มันไม่มีความยึดถือในร่างกายในจิตใจนี้ว่าเป็นเรา นะ ในการไม่ยึดถือในร่างกายนะ อาจจะทำได้ง่ายสำหรับ คนที่เป็นอัมพาตอย่างนี้เป็นต้นนะไม่มีประสาทสัมผัสทางด้านร่างกาย อาจจะไม่ไปทุกข์ร้อนอะไรกับมันเพราะว่าไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไร นะแม้จะนอนติดเตียงอยู่เฉยๆก็ตามแต่ว่า จะเป็นทุกข์ทางจิตใจแทน นะ การเจริญ วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ นะไปลด ความยึดถือไปละความยึดถือ ทั้งกายและใจนะเพราะว่าเราฝึกที่จะรู้กายรู้ใจ รู้เท่าทันกายใจของตนเองจนกระทั่งความยึดถือผิดๆว่า กายใจนี้เป็นของเราเนี่ยมันลดลง ดังนั้นเรื่องของพุทธศาสนา นะ เราไม่ได้วิ่งหนี เราไม่ได้พยายามที่จะไป ตัดมันออกเพราะมันตัดไม่ได้เพราะมันคือหนึ่ง นะในองค์ประกอบสำคัญของชีวิต นะแต่ฝึกเพื่อที่จะ ไม่มีอุปาทาน ในขันธ์ทั้งหลายนะที่กำลัง สุขกำลังทุกข์อยู่เนี่ยนะที่กำลังเป็นไปตามธรรมชาติของมันอยู่นี่ นะเพราะฉะนั้น นะพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยต่อให้ไม่ได้ไป เข้าป่าเข้าดงอะไรที่ไหน นะต่อให้อยู่บ้านเฉยๆนะ มีอยู่มีกินอุดมสมบูรณ์มันก็ยังต้องทุกข์กับมันอยู่ดี นะ เพราะในเรื่องของการ เจริญภาวนาจึงเป็นเรื่องสำคัญว่าในยามที่ สังขารร่างกายเริ่มเสื่อม นะ เราสามารถที่จะจัดการกับใจ ที่จะไม่เข้าไปยึดถือได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตอย่างยิ่ง โดยเฉพาะ พอเราได้ฝึกแล้วเนี่ยเวลาที่มันมีอาการ วิตกกังวลนะมีอาการเป็นห่วงเป็นใยขึ้นมาเนี่ยมันจะได้รู้เท่าทัน นะแล้ววางอาการนั้นลงไปได้โดยง่าย นะ เพราะฉะนั้น ถ้าพุทธศาสนาไม่มีเรื่องของวิปัสสนากรรมฐาน นะพุทธศาสนาเองก็ไม่มีความแตกต่างอะไรจากศาสนาอื่นเลย นะเพราะว่าทุกศาสนาก็มี คำสอนในเรื่องของจริยธรรม นะเรื่องของการให้ทานเรื่องของการรักษาศีล นะเรื่องของ ข้อปฏิบัติอะไรที่จะเป็นเครื่องมือในการ นะจัดการกับพฤติกรรมของตนเอง หรือแม้กระทั่งการเจริญภาวนา ในส่วนของสมถกรรมฐานเนี่ยนะศาสนาอื่นเขาก็มี นะที่จะให้ใจสงบแล้วก็หลบเลี่ยงจากความทุกข์ได้ชั่วคราวเนี่ย นะแต่ว่าพุทธศาสนานี่ นะที่ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยก็คือเรื่องของวิปัสสนากรรมฐาน นะเป็นคำสอนที่มันไม่ต้องไปโยงใย อะไรกับ เทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่จะมาดลบันดาลให้เป็นอะไรขึ้นมาได้ นะแต่ให้รู้เท่าทันว่ามันเป็นเพียง ธรรมชาติอย่างหนึ่งนะที่มีเกิดก็มีตายมีสุขก็มีทุกข์นี่ นะ มีได้ก็มีเสียเป็นต้น นะนี่ถ้ามันเข้าใจถึงภาวะ ของสภาพของกายของใจแบบนี้ได้นะมันก็ไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องวุ่นวายไปกับมัน นะเพราะเห็นว่ามันเป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง อันวิปัสสนากรรมฐานจึงเป็นเรื่องของการเห็นแจ้ง ภายในเห็นแจ้งนี่ไม่ใช่ไปเห็นเป็นกายทิพย์ นะหรือเห็นเป็น อะไรที่วิเศษวิโสไปกว่านั้นเลยแต่เห็นความเป็นธรรมดา นะของสภาพ สังขารธรรมทั้งหลายนะก็คือกายและใจที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งอยู่ นะเมื่อมีเหตุปัจจัยก็ก่อให้เกิดสุขบ้างทุกข์บ้าง นะก่อให้เกิด สภาพ ธรรมดาอะไรทั้งหลายที่มันเกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะ จนกระทั่งเข้าไปเห็นถึงสภาวะเหล่านั้นอย่างชัดแจ้งแล้วเนี่ย นะมันจึงเกิดวิสังขารคือการหยุดการปรุงแต่ง นะคำว่าหยุดการปรุงแต่งไม่ได้แปลว่าร่างกายก็จะ ไม่เสื่อมสภาพหรือใจก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะกายกับใจก็จะยังเปลี่ยนแปลง นะแต่ว่าเปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัย รอบด้านที่มันเป็นอยู่แต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไปเพราะความคิดปรุงแต่งอะไรของตัวเอง นะ ที่อยากจะเป็นอย่างนู้นอยากจะเป็นอย่างนี้อยากจะให้มันไม่เจ็บไม่ป่วย อยากจะให้มันหมดความทุกข์อะไรพวกนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะยอมรับสิ่งที่มันกำลัง ปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาได้นะ ในการที่เข้าไปรู้ไปดูไปเฝ้าสังเกตดูอาการ นะของกายของใจ นะที่กำลังทำงานอยู่นั้นจึงเป็นเรื่อง นะสำคัญที่จะทำให้เข้าใจมันอย่างชัดแจ้งขึ้นมานะ ในคำว่ากระทำให้แจ้ง นะ กระทำให้แจ้งซึ่งอาการดับทุกข์หรือนิโรธเนี่ย นะจึงเป็นเรื่องของการเข้าไป ทำความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนขึ้นมาว่ามันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น มันเป็นเช่นนั้นเองนะมันทำอะไรกับมันไม่ได้ นะแล้วก็ปล่อยให้มันทำงานของมันไปโดยธรรมชาติแล้วก็เลิกยุ่งกับมันแค่นั้น นะ บางทีพูดไปมันก็ซับซ้อน นะฟังดูปฏิบัติได้ยากนะอันพระเจ้าจึงแนะนำให้ ใช้สติและสัมปชัญญะเนี่ยนะแล้วก็ความเพียรที่จะเฝ้าสังเกตดู เข้าไปรู้ไปเห็นตามความเป็นจริงอย่างที่มันกำลังเป็นอยู่เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ เรียบง่าย ธรรมดาธรรมดาที่ทุกคนสามารถทำได้ นะจนกระทั่งเข้าไปเห็นถึงความเป็นธรรมดาของ นะกายของใจที่กำลังทำงานอยู่ จนยอมรับมันได้อย่างถึงที่สุดเนี่ยนะ อันการฝึกการยอมรับ นะความทุกข์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ นะทำให้ใจไม่กระวนกระวายไม่ทุรนทุรายไปกับมัน นะ มันเวลาเราแบกอะไรหนักๆเนี่ยนะ จะเข้าป่าแบกเป้ นะหรือจะแบก ความยึดถือแบกทิฏฐิมานะแบกอะไรไว้สักอย่างติดดีอะไรพวกนี้เป็นต้น นะแบกดีแบกชั่วอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่เนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความหนัก นะเพราะความยึดถือนั้นเอาไว้นะไม่ยอมวางมันลง นะทีนี้พอเข้าใจมันได้ขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็จะวางสภาวะเหล่านั้นลงไปเองปล่อยให้เขาทำงานไปตามธรรมชาติ นะการวางจึงไม่ใช่การที่ไปทำให้มันหยุดทำงาน นะ อย่างเช่นบางคนบอกว่ามันทุกข์ นะเมื่อไหร่ฉันจะปล่อยวางทุกข์นี้ได้สักทีก็คิดกันว่า นะเมื่อวางมันได้ความทุกข์ก็จะไม่มีที่จริงไม่ใช่ความทุกข์ก็ยังปรากฏอยู่อย่างนั้น นะแต่จิตที่เข้าไปยึดถือว่าความทุกข์นั้นเป็นเราเป็นเขา นะเป็นสัตว์บุคคลอะไรขึ้นมามันก็ไม่เกิดขึ้นก็ปล่อยให้ความทุกข์นั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตามธรรมชาติของมันเอง นะ อันนี้เป็นภาวะที่ นะผู้ฝึกฝนตัวเองจะต้องไปทำความเข้าใจเอาเอง นะไม่มีใครที่จะช่วยสอนใครได้ นะเพราะว่าเป็นเรื่องที่จะต้องเดินทางคนเดียวจะไปเกาะเกี่ยวอะไรกับใครไม่ได้ นะแต่อาจจะนะฟัง อาจจะรับรู้จากคนอื่นว่าเขาฝึกแล้วเขาเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เขาวางใจอย่างนู้นอย่างนี้หรือจากครูบาอาจารย์ที่จะ ช่วยแนะนำให้เข้าไปสังเกต นะอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าในที่สุดแล้วการประจักษ์แจ้งนั้นต้องเป็นเรื่องเฉพาะตนจริงๆนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน